คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำํำนวณและการค่าคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจรารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติคลิปฮานอย v i p ประจำวันอาทิตย์ที่2มกราคม2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับแนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่1นะครับชุดเจ้วันนี้จัดไปครับ0103073737 0 7 7แอดชอบส่วนตัวที่01ครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ